โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับผม โอ้ย บ่สบายนะครับผม บ่ได้ไปไสมาไสนะครับ ช่วงนี้ มีแต่ฝ้ายผูกแขนนะครับ พี่น้อง คลิปก็บ่ได้เฮ็ด นกก็บ่ได้ต่อนะครับผม บ่สบายนะครับ นี่แหละครับผม นอนอยู่บ้านนะครับผม กะบ่ได้ไปไสมาไส นอนกินยาอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวให้หายดีก่อนนะครับผม หายดีก็จั่งค่อยกลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ ช่วงนี้บ่สบายนะครับผม ก็หนักเติบอยู่ครับ ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะครับผม ไข้หวัดสายพันธุ์เอนะครับ ผู้ใดออกต่อก็ให้มันหมานเด้อครับผม ส่วนผมนี่บ่สบายนะครับ เดี๋ยวให้หายดีก็สิกลับมาต่อคือเก่าล่ะครับ โอ้ย ร่วงเลยพี่น้อง นอนเป็นไข้เบิดมื้อนะครับผม 2-3 มื้อแล้วนะครับ บ่ทันดีขึ้นอยู่ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้ FC ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ รักษาตัวอยู่นะครับผม ก็ให้หายดีก่อนนะครับ จึงค่อยพ้อกันใหม่นะครับผม โอ้ย เมื่อย แย่แย่แย่นะครับ ความเจ็บความไข้นี่บ่มีไผอยากเป็นดอกพี่น้อง คันได้เป็นแล้วก็ โอ้ ยาก โดยเฉพาะผม ผมตัวผู้เดียวนำนะครับ อยู่ผู้เดียวนี่ยากแน่เลยครับผม นี่ก็ให้พี่สาวไปฮับนะครับ ขอบคุณนะครับผม อาจารย์อนันต์นะครับ ทางนนทบุรีครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม กำลังใจดีๆ มิตรภาพติดปีกนะครับ อาจารย์อนันต์ อ่านบ่ออกนะครับทางหลัง แต่ทางหน้านั่นคือสิอาจารย์อนันต์นะครับ FC ทางนนทบุรีครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ แต่จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลยไลฟ์สดนี่แหละครับผม ไลฟ์สดให้ FC ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว ร่างกายคนเฮามันก็มีขีดจำกัดคือว่าล่ะครับ ขมปากขมคอเด้ครับนี่ มันเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอนะครับผม ขนาดฉีดวัคซีนไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เด้ครับ ก็เอาบ่อยู่คือเก่านะครับ ยามสิเป็น หนักอยู่ ครับผม อาจารย์กิตติพัฒน์ เฉยดีนะครับผม อาจารย์กิตติพัฒน์ เฉยดีครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณนะครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม อาจารย์กิตติพัฒน์ครับ ครับ ติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวมีคลิปดีๆ แน่นอนนะครับ ครับผม อาจารย์อินอินนะครับผม หายไวๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขมปากพี่น้อง เหงื่อออกมานี่มีแต่ยา กินแต่ยานะครับ ส่วนแขนก็มีแต่ฝ้ายผูกแขนนะครับผมพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิมีคลิปเด็ดๆ แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวฮอด 10,000 ซับนะ ผมสิมีแจกนกอยู่แล้วนะครับ ผมสิแจกนกให้เอฟซี เอฟซีผู้ใดที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของผมนะครับ ผมสิแจกนกอยู่นะครับผม ให้ฮอด 10,000 ซับก่อนนะครับ ตอนนี้บ่ทันฮอดนะครับ 9,000 กว่านะครับผม ถ้าฮอด 10,000 ซับมื้อใดผมสิเฮ็ดคลิปแจกนกนะครับ แต่ว่าให้ตอบคำถามนะครับผม ตอบให้ถูก หลายอยู่ มื้อนี้ก็พ่อบิดก็โทรมาหาอยู่นะครับผม พ่อบิด พ่อบิด ครับ พี่น้อยนกเขาใหญ่ เฮียน้อยนกเขาใหญ่นะครับผม ขอบคุณครับผม เอา อาจารย์ไก่นะครับผม สายพะเนียดของเฮาทางสโหนขุขันธ์นะครับ วิทยาน้อยสงวน ขอบคุณครับอาจารย์ โอ้ เบิดสภาพครับ หนักอยู่ ไข้รอบนี้ เดี๋ยวให้ฮอด 10,000 ซับ เดี๋ยวสิมีแจกนกนะครับผม แจกนกพะเนียดเลยนะครับผม บ่เอาแจกนกฝึก <coughs> โอ้ ขอโทษนะครับ ฮอด 10,000 ซับ สิแจกนกพะเนียดไปเล่นเลยนะครับ โอ้ ขม ขมคอนะครับ เดี๋ยวไปให้หายรอบนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ต่อยากนำล่ะครับผม เดี๋ยวกันยาตุลานี่ครับ เดี๋ยวก็ต่อง่ายแล้วครับผม ตุลาเขาเริ่มกลมเริ่มซอด ก็สิเริ่มได้ออกต่อนกคือเก่านะครับผม ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเด้อครับผม ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนำนะครับผม ความเจ็บความไข้นี่มันบ่ได้เลือกไผเด้ครับ เป็นได้เบิดซุคน แม่นครับผม อาจารย์ละออง อาจารย์ละอองประโคทั่งนะ ประโคทั่งนะครับผม นกเขาบ่เบิดจากโลกนี้ไปง่ายๆ ดอกครับ แม่นครับผม แม่น ถูกต้องครับอาจารย์ ต่อยามใดก็ได้ แม่นๆ แล้วครับ ถูกต้องนะครับผม บ่ไหวที่ละครับอาจารย์ โอ้ หนัก ส่วนหลายผมสิเป็นช่วงนี้แหละครับ แอดมิดเทื่อละอาทิตย์หนึ่ง เทื่อละ 5 มื้อ เทื่อละ 6 มื้อ ส่วนหลายสิเป็นเดือนกันยาตุลานี่แหละครับ สิเป็นอยู่ทุกปีนะครับ แต่ปีนี้มาเร็วแน่นะครับ มาปลายสิงหามาเลยนะครับ โอ้ สายเข้าก็บ่ได้รับเด้อพี่น้องเอ้ย ผมไลฟ์สดอยู่ครับ แชทไว้เอานะครับผม เดี๋ยวผมสิตอบเองนะครับ เดี๋ยวให้ฮอด 10,000 ซับก่อน ผมสิแจกนกนะครับผม สิแจกนกให้ FC ผู้ใดเป็น FC ผมตัวยงนี่สิตอบได้เบิดนะครับ FC เก่าๆ เนี่ยเขาสิฮู้ดีนะครับ แต่ผมสิมีคลิปขึ้นมาเองนะครับผม แต่ว่าออกค่าส่งเอาเองเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็มีอาจารย์ทางกระสังนะครับ เพิ่นก็โทรมาอยู่ ปกตินี่นัดส่งนกเพิ่นมื้อนี้เด้ครับ แต่ผมบ่ไหวครับผม ก็เลยต้องรอเป็นศุกร์หน้า เพราะว่าอ้ายลาวสิหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คุยกับอ้ายลาวแล้ว อ้ายลาวก็ว่าเอาศุกร์หน้าครับ ได้ตลอดครับ บ่ยากดอกครับ นกน่ะ นกหลาย หลายโพด ลาวก็โทรมา ก็บอกลาวอยู่ว่าบ่สบายอ้าย โทรมาหลายอยู่นะครับผม อาจารย์สามก็โทรมาหว่างใดๆ นี่แหละครับ พ่อบิ๊ดก็โทรมาแล้ว อาจารย์หนิ่งก็โทรมาแล้ว ท่านจอมยุทธเพชรปากช่องก็โทรมาแล้วนะครับ โทรมาหลายอยู่ ยังบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่คือเก่า อยากได้เชลยเด็ดๆ ครับ ได้ครับผม ได้ บ่ยาก บ่ยาก เด็ดของอาจารย์นี่เด็ดแบบใดครับ เด็ดมันหลายแบบเด้ครับ เด็ดแต่ละคนอาจจะบ่คือกัน ผู้ลางคนก็มักนกงาม ผู้ลางคนก็มักเสียงใหญ่ เสียงน้อย เสียงกลาง ผู้ลางคนก็มักนกสับ ผู้ลางคนก็มักนกซ้อน ผู้ลางคนก็มักครบเครื่อง คู่อ่างสับอ่างไปแล้วตามภาษาเนาะครับ ผู้ลางคนน่ะนกแบบใดก็เอาเบิด ให้แต่ขยัน ก็แล้วแต่นะครับ อยากได้เชลยเด็ดๆ ครับ เดี๋ยวบ่ยากดอกครับผม ตอนนี้บ่ทันพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อ แต่เสียงใหญ่นี่ มีไอ้สินนะครับผม ไอ้สินอยู่บุรีรัมย์นี่ ลาวก็ให้ผมต่อเสียงใหญ่ให้อยู่นะครับ ผมไปเห็นอยู่สองโตนะครับ ผมไปเห็นเสียงใหญ่อยู่สองโตอยู่เป็นริวนี่ บ่ฮู้ว่าตันหรือบ่ตันนะครับ แล้วก็เป็นสองกุก ผมคุยกับลาวไว้อยู่ ไอ้สินคนบุรีรัมย์นะครับ ลาวก็ว่าคันต่อได้ให้เด้อ ได้ บ่ยากดอกครับอ้ายว่า ผมบ่มักนกเสียงใหญ่นะครับ ต่อได้ก็สิให้เพิ่นคือว่าล่ะ ไอ้สินนะครับ ไอ้สินถ้าเบิ่งอยู่ก็บอกเอฟซีท่านผู้ชมเพิ่นนำแหน่เด้อครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ม่วนเด้นี่ หมอให้พัก ให้พัก 3 มื้อนะครับผม มื้อวานมื้อหนึ่ง มื้อนี้มื้อหนึ่งนะครับผม เป็นสองแล้วนะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อที่สาม แต่วันที่ 1 นั่นเป็นวันหยุดผมนะครับ ก็เลยได้หยุด 4 มื้อ หยุดรอบนี้ก็บ่ได้ไปไสนะครับพี่น้อง หยุดรักษาตัวนะครับ กะบ่ได้มีหยังนะครับผม ไลฟ์สดนี่ก็ไลฟ์บอกท่านผู้ชม บอกเอฟซีในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นี่แหละครับผม บอกว่าผมบ่สบายนะครับ บ่ได้ไปไสนะครับผม เอาเรื่องอยู่นะครับ จนได้กลับบ้านนะครับ ผู้เฒ่าไปฮับมาอยู่บ้านนะครับ อยู่พุ้นก็อยู่บ่ได้แล้วครับ โตผู้เดียวนะครับผม สิลำบากจั่งซี้ล่ะครับ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ลูกเมียก็บ่มีนำเพิ่นนะครับผม ก็กลับมาอยู่บ้านกับแม่กับพ่อกับเอื้อยนะครับ ก็ดีขึ้นวันจันทร์ล่ะครับผม มาเยี่ยมค่ายทางยโสบ่ครับ มาเยี่ยมค่ายทางยโสแหน่ครับหมอ ได้ครับ อาจารย์ละออง มีโอกาสผมไปเบิดล่ะครับ ผมไปทั่วทีปทั่วแดนคือกัน มีโอกาสผมไปให้นะครับ เคซี่ เคซี่ หายไวๆ นะครับ ขอบคุณครับผม เคซี่ เคซี่ นะครับ โอ้ย บ่มีไผอยากเจ็บดอกครับอาจารย์ มันเป็นแล้วมันก็ โอ้ ไข้หวัดสายพันธุ์เอนะครับผม อันตรายเอาเรื่องนะครับ เจ็บปวดไปทั้งตัวนะครับ กะมีโอกาสกะสิไปเล่นนำอยู่นะครับผม ทางยโส กะสิมี ประมาณนี้นะครับผม ไลฟ์สดบอกพี่น้อง บัดนี้ผมก็สิขออนุญาตไปเช็ดโตเช็ดตน กินข้าวกินยานะครับผม บัดนี้ก็สินอนพักผ่อนต่อนะครับผม มีอิหยังเรื่องนกอะ โทรมาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม 0929565224 นะครับ 0929565224 ครับผม อ๋อ ต้มฟ้าทะลายโจรกินครับหมอ เออ แม่นอยู่เด้ผมว่า คืออยู่ บัดนี้พี่สาวเพิ่นขิงบ่ เพิ่นต้มขิงกับต้มอิหยังดอกให้ กระชายอิหยังดอกผมกินอยู่ ฟ้าทะลายโจร เออ คืออยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเนื้อเช็ดตัว กินยากินหยังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยว่ากันใหม่ครับผม บ่ได้ไปไสนะครับ บ่สบายนะครับผม